คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาไกลเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มาหาบรรยากาศภูเขาให้พี่น้องค่ะ
<laughs> ครับ
อัน มื้อนี้น้ำเชี่ยสิมีแนวทางของ คุณแม่ปริศนาเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะอยากให้น้ำเชี่ยนำเสนอตัวเลขเพิ่นอ่าหลายงวดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า อ่ากะคุยกันอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ติดต่อกันอยู่
ติดต่อกันเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม บนเป็นบนลางเป็นลางเลขเพิ่นค่ะ ถ้าพี่น้องเห็นเพิ่นกะบางคน อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็ไปเรื่องหลายหม่องหลายบอนเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็อาจจะ มีเอะใจแน่ <laughs> ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่เพิ่น น้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณแม่ที่มีเมตตาส่งตัวเลขให้น้ำเชี่ยทุกๆงวดเด้อค่ะท่านผู้ชม
สถิติเป็นไงน้ำเชี่ย
อัน เพิ่นว่ามันเข้ามา สำหรับเด่นบนตัวนี้ได้สองตัวมาตัว บางเทียก็กอดกันมา
อืม
กะ ยี่สิบหกงวดยังบ่ทันได้หลุดเพิ่นว่า
โอ้ครับครับ
อัน แต่ว่าเฒ่าพ่อพ่อมาฮอดจุดตรงนี้แล้วข่อยเสียอยู่เดะที่เพิ่นว่าสิบงวดยังบ่หลุด อ่าสามสิบงวดยังบ่หลุด มันเป็นตัวเด่นของเพิ่นบนเป็นบนลางเป็นลางแต่ละเซียนเนาะ
มีจริงๆครับ
แต่ตะกี้บ่อยากเสียดอกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มึงเนี่ยค่ะทำเอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้กับพิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม เมื่อยค่ะเศร้าหาบหาบอยู่
<laughs> สวัสดีครับคุณดิก
เด็ก หนูมาไกลมากเลยลูกวันนี้ ว่างกับอะไรค่ะท่านผู้ชมยานลิง เมื่อย
หนูตุน
ป้าดข่อยสิขึ้นได้บ่บานเนี่ย
ไป เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี
ข่อยสิบ่จอยบ่ ตะกี้เพิ่นอันอยู่เกาะนี่ตรงหลายเนาะ เดี๋ยวนี้ไปไสหมดบุนั่นน่ะ
กาดหอน
แต่ว่าก็บ่ฮ้อนเท่าหมู่บ้านดอก เอาเฮ็ดจั่งใดสิขึ้นบันไดได้ล่ะค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
ถ่ายไปถ่ายวิวให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็น
ค่ะ ผู้ชม พิจารณาเอาเด้อค่ะอ่ามันก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขเพิ่นก็เข้าสามตัวโตดเรื่อยอยู่เด้อค่ะ แล้วก็ บนนี่เลข เด่นเพิ่นสิว่าเลขวิ่งกะพี่น้องเพิ่นก็ว่าเลขวิ่งมันก็ต้องมีตัวเดียวเนาะแต่เพิ่นมันมีสองตัวบางเที่ยก็กอดกันมา อ่ากอดกันมานี่สิได้ประมาณสิบงวดเด้อค่ะท่านผู้ชม มันเข้ามาสองตัวบนนี่ยี่สิบหกงวดค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว บนเท่านั้น ค่ะนี่เลยเท่าที่เพิ่นว่า ถ้ามัน อ่าสองตัวมันกอดกันมันได้สิบงวดเพิ่นเขียนไว้
อืมสถิติ
สถิติเพิ่น
ก็เคยมีคือกัน
ค่ะ
ครั
พี่น้องเพิ่นก็มักอยู่บนเป็นบนล่างเป็นล่างเอามาเดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้น้ำเชี่ยขึ้นบันไดก่อนค่ะ
ครับ
อันแม่เพิ่นก็ว่า มั่นใจงวดนี้มั่นใจสุดๆเลยเพิ่นว่าค่ะ ขึ้นมาฮอดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เมื่อยหลาย
ถ่ายวิวให้พี่น้องเพิ่นเห็นนะ
ค่ะ ป๊าด มึงเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
หมอกจักหน่อยเนาะ
ลมออกหูวูเลย
โอ้ ตกใหม่อยู่ถงหน้าเนาะ
เมื่อยหลาย ป๊าดพี่ดิกก็ได้มา
นี่ก็ได้มาเด้อเป็นบุญ
พี่ดิกมาหลายรอบแล้ววัดนี่เนาะ
ครับ
ค่ะอยู่สระบุรีแล้วค่ะท่านผู้ชม เบิ่งทางใต้พุ่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็แดดแต่ว่าก็บ่แดดเท่าเมื่อวานปานใดเนาะ
แบบมีหมอกขันๆจักหน่อย
เอาค่ะ อ่ามาบอกตัวเลขของแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็ให้ฉายาว่าแม่ปริศนาเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อ่าตัวเลขเพิ่นนี่เพิ่นสามตัวนี่ บ่หลายเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อย่าลืมว่าเพิ่นเคยส่งให้น้ำเชียเด้อค่ะเข้าสามตัวโตดเรื่อยเด้อค่ะแต่ว่าก็คุยกับแม่อยู่ว่าสิเอาออกตอนใดเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้ก็ เป็น นิมิตหมายที่ดีเนาะ
ครับผม
ค่ะก็ได้เอา
แนวทางเบิ่ง
ค่ะท่านผู้ชม พาดเมียหลายค่ะ ไป กลับขึ้นกลับขึ้นมันห่อนเดี๋ยวแม่พาเมียมาเด้อมา มาลูกมา
หาแม่ลูก
งามบ่ค่ะท่านผู้ชม ภูเขา โอ้กกใหม่ก็ยังเขียวอยู่ ไปเอาเถอะ
ผมไม่อยู่หรอกไป
อุ้มเอารถ
ดิกดิกหยุดครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเลขคุณแม่ปริศนาเพิ่นส่งมาให้น้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นบนเด้อค่ะอันนี้เป็นลางค่ะ เห็นบ่ค่ะมืดบ่ ค่ะ บนแม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นแห้งแห้งค่ะค่ะสองกับสี่แต่ว่าเพิ่นเน้นบนถ้าว่าไผสิวิ่งก็คือสองเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่มั่นใจเพิ่นก็บอกว่าจังสี่ค่ะ อ่า สองกับสี่นี่เขาเคยกอดกันมาสิบงวดเด้อค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ ไอ ในกรณีแบบว่าสองกับสี่นี่เข้ามา ยี่สิบหกงวดสองตัวมาตัวค่ะข้างบนค่ะ กอดกันมาสิบงวดเพิ่นบอกว่ามาจังสี่เด้อค่ะ ตัวประกบของเพิ่นเพิ่นให้งวดนี้ก็คือหกกับเจ็ดค่ะบนค่ะสองตัวบนแม่เพิ่นจับให้หกสองเจ็ดสองหกสี่เจ็ดสี่ค่ะสามตัวบนกะเพิ่นเอาหนึ่งกับห้า อ่าเป็นหลักร้อยเด้อค่ะท่านผู้ชม ก็คือเลขเพิ่นมันบ่หลายเนาะเฒ่าแค่
แม่นครับผม
มันมันมีสี่คู่เท่านั้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นนนหนึ่งก็ผ่าเป็นหลักร้อยสิ
ค่ะเพิ่นเอาหนึ่งกับห้าเป็นหลักร้อย คือคือตัวเด่นของเพิ่นก็คืออ่าบนก็คือหกสองเจ็ดสองหกสี่ เจ็ดสี่ค่ะแต่ว่าตามสถิติแม่นี่ขันสามตัวแม่เขาโตดเรื่อยเด้อค่ะท่านผู้ชม ก็สิมี เอ่อหนึ่งหกสองหนึ่งหกสี่ค่ะ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกสองห้าเจ็ดสอง ห้าหกสี่ห้าเจ็ดสี่ค่ะสามตัวบนเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชมลางแม่เพิ่นก็ให้วิ่ง เก้า กับแปดจับคู่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเน้นสองคู่เด้อค่ะแปดศูนย์แปดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเลขมีเข่ามีหลุด ค่ะ แต่ว่าแม่เพิ่นมั่นใจค่ะคักเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ เพิ่นว่าซื้อไว้หน่อยนะลูกเพิ่นบอกน้ำเชี่ยค่ะ สามตัวบนนี่ล่ะ กะสี่คู่นี่ล่ะ อ่ะที่เน้นเน้นคักๆอ่าถ้าพี่น้องบ่มักที่แม่จับคู่ อ่าสองกับสี่นี่ต้องมาให้เห็นแน่ๆเลยค่ะบน เพิ่นก็ยังเด่นสองอยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
สองตัวมาตัว
สองตัวมาตัวบางเทียกอดกันมาเด้อค่ะยี่สิบหกงวดกอดกันมาสองเอ้ยยี่สิบหกงวดกอดกันมาสิบงวดค่ะนอกนั่นมาหนึ่งตัวค่ะส่วนมากจะไปหลักสิบกับหลักหน่วยค่ะหลักร้อยก็มีให้เห็นอยู่แต่ว่าเปอร์เซ็นต์หน่อยค่ะท่านผู้ชม ค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ โอ้ยห่อนหลายค่ะท่านผู้ชม กกใหม่กะ
ลมท่าเพราะอะไรอยู่
ค่ะอ้าวเริ่มแล้วเริ่มเย็นแล้วใส่บักลา โอ้ยแต่เดี๋ยวตน อดเอาอดเอาแม่ผ้าเมียห่อนหลายค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เลขแม่กะ บ่หลายหางค่ะบนสี่คู่เท่านั้นค่ะแต่ว่าเพิ่นกะจับหลักร้อยก็มีหนึ่งกับหาเด้อค่ะ มักกะจัดคัดกะพานเด้อค่ะท่านผู้ชม ทางช่องก็นำเสนอกับพ่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในการซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่สิบหกมีนาหกห้าเด้อค่ะจังใดน้ำเชียก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี คันเพิ่นอยากซื้อตัวใดก็ขอให้เลขเพิ่นไปตรงกับกองฉลากเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาเบิ่งอีกกันนะค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ อ่า ค่ะ บนอย่าลืมนะค่ะบนสองกับสี่นี่เข้ามายี่สิบหกงวดแล้วงวดนี้สิเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยังบ่ทันได้หลุดเลยแม่เพิ่นว่าค่ะบนเด้อค่ะเด่นสองค่ะ คันพี่น้องมีตัวเด่นมาแตะไสอีกกะจับสองกับสี่แม่ใส่เลยเด้อค่ะ เพิ่นก็ว่ามาจังสันเนาะค่ะเนาะค่ะ สองตัวบนแม่เพิ่นก็ให้สี่คู่ล่ะค่ะเพิ่นก็เอาหลักร้อยมาใส่มีหนึ่งกับห้าเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเลขล่างนี่ล่ะค่ะเก้ากับแปดค่ะ เพิ่นก็เด่นแปดแห้งเด้อค่ะ ก็สิซ้ำๆกันล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแม่เพิ่นมักใจเลขจับคู่กับแปดศูนย์แปดหนึ่งค่ะ ร่มกับปิวแวะแวะแวะอยู่อ่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้น้ำเชี่ยกะเช่นเคยเนาะค่ะเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยในงวดวันที่สิบหกมีนาหกหาถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆค่ะสำหรับคลิปนี้กะ สวัสดีค่ะ ฮ้อนคักค่ะท่านผู้ชมโอ้ยสงกรานต์สิเป็นจังได สิไปนั่งอยู่ไสใดล่ะค่ะ ล่มมากอะ ปานไฟพุ่นนะคะล่มก็เลย โอ้ยผู้หนาดำๆคือน้ำเชี่ยนี่คือสีขาวเนาะเถา <laughs> โอ้โอ้ค่ะฮ้อนหลายค่ะ